ความสวยไม่ใช่แค่ shape and form จากภายนอกค่ะ แต่ว่าเป็นความสวยที่มาจากภายในที่เราสะท้อนออกมาให้ทุกคนค่ะ
เราต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ กล้าที่จะไม่ยึดติดกับมาตรฐานความสวยที่สังคมสร้างขึ้น
ลองเปิดมุมมองใหม่ๆอะค่ะ
ได้แสดงความเป็นตัวเองแล้วมั่นใจ มันมีพลังมากกว่าความสวย
เพราะความงามที่แท้จริง คือความภูมิใจในคุณค่าของตัวเองค่ะ แอนคิดว่าผู้หญิงสวยที่สุดตอนได้เป็นตัวของตัวเองที่สุดค่ะ
ความสวยงามของภาพ portrait นะคะ คือเราได้โชว์คุณค่าของตัวเราออกมาจริง ๆ ค่ะ
มันคือการสร้างคุณค่าและความมั่นใจให้กับตัวเอง
ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร ภาพ portrait จะช่วยทำให้ตัวเรานั้นโดดเด่น
อย่ามองข้ามสิ่งที่มีค่าและภูมิใจในสิ่งที่เราเป็น เพราะพลังความสวยที่แท้จริงคือสิ่งที่อยู่ข้างในค่ะ คุณนั่นแหละสวยที่สุดและมีพลังที่สุด You are perfect as you are.